สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารนะครับที่ 26 ครับสิงหาคม กลับมาพบกันเช่นเคยครับสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำแล้วก็ตัวกราฟนะครับ วันนี้ถ้าเกิดจะเห็นราคาช่วงเช้าตั้งแต่ตัว 6 โมงเช้านะครับ ก็มีการกดราคาลงนะครับ และเมื่อช่วงประมาณ 7 โมงนะครับ 7 โมงถึง 7 โมง 5 นาทีราคามีการดีดขึ้นนะครับสาเหตุหลักๆนะครับ ถ้าเกิดจากดูไวๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ประธานาธิบดี US ของเรานะครับ มีการ ทวิตนะครับว่าจะมีการเก็บภาษีดิจิทัลนะครับ ซึ่งก็จะมี ส่วนผลกระทบนะครับในส่วนของเศรษฐกิจแน่นอนนะครับ ซึ่งเป็นการทวิตสั้นๆนะครับ แต่ว่า ราคาทองนะครับมีการดีดขึ้นทันทีนะครับ แล้วก็ส่งผลให้ DXY นะครับมีราคามีการกดตัวต่ำลงนะครับ แล้วก็ส่วนของยิวนะครับก็ <coughs> มีความแกว่งนะครับ ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับทีนี้ทำให้ตลาดผันผวนค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ ราคาดีดตัวขึ้นไปถึง 3,386 ถึง 88 เลยนะครับ ก็โดยช่วงประมาณนั้นนะครับ 86 87 88 นะครับ และช่วงตอนนี้นะครับจะเห็นได้จากกราฟนะครับ ราคาค่อนข้างที่จะมีการเทขายทำกำไรลงมาบ้างแล้วนะครับ อันนี้ต้องรอดูนะครับว่าในส่วนของ ข้อมูลของตลาดนะครับจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาวิเคราะห์ในภาพรวมของที่เห็นกราฟนะครับใน 1 วัน 4 ชั่วโมง และก็ 1 ชั่วโมงกันเหมือนเดิมก่อนนะครับ ว่าทิศทางจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมเริ่มในส่วนของ ทิศทางนะครับในส่วนของ 1 วันก่อนละกันนะครับ ทิศทาง 1 วันนะครับ ถ้าจะเห็นจากข้อมูลของกราฟนะครับใน 1 วัน ข้อมูลกราฟ 1 วันเนี่ยจะบอกอะไรเราบ้างนะครับ ราคานะครับยังแกว่งในส่วนของกึ่งด้านบนนะครับ อยู่ที่ประมาณ 3,320 ถึง 3,420 นะครับผม ซึ่งเป็นโซนบนนะครับ แนวโน้มหลักนะครับยังเป็น sideway up นะครับผม เพราะว่าราคายังยืนเหนือนะครับ EMA50 แล้วก็ 3,000 ที่อยู่ที่ 3,339 นะครับ แล้วก็ไกลจาก EMA นะครับ 50 ก็เป็น EMA200 นะครับ อยู่ที่ประมาณ 3,096 นะครับ มากเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่านะครับแนวโน้มนะครับส่วนใหญ่นะครับยังไม่เสียทรงนะครับในการทำการขาขึ้นนะครับ ตัว RSI นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 92 ถึง 98 นะครับ ซึ่งเสี่ยงมีการพักตัวสั้นๆนะครับ ต้องรอติดตามนะครับ อันนี้มาดูในส่วนของ Time Frame 4 ชั่วโมงกันต่อนะครับผม สำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมงเนี่ยบอกอะไรเราบ้างนะครับ ในส่วนของ Time Frame 4 ชั่วโมงเป็น หลังจากมีการ rebound ขึ้นมานะครับ ยืนเหนือ EMA 50 และ 200 นะครับ ที่ประมาณ 3,349 ถึง 3,347 นะครับ ก็มีแท่งเขียวต่อเนื่องนะครับ โมเมนตัมยังเป็นบวกนะครับ RSI นะครับ ก็ประมาณ 85 นะครับ แล้วก็อยู่ใกล้โซน Overbought นะครับ ในส่วนของโอกาสนะครับ ก็อาจจะมีย่อลงบ้างนะครับ เพื่อทดสอบฐานต่างๆนะครับผม ในส่วนของ Time Frame 1 ชั่วโมงกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดเห็นจาก Time Frame 1 ชั่วโมงเนี่ย ก็จะมีแรงนะครับจากเข็มลงลึกนะครับ ก็เปิดสัญญาณนะครับ buy ในส่วนของระบบ ต่างๆนะครับ พร้อมเห็นแท่งเทียนนะครับ สีเขียวเป็นปริมาณเด่นนะครับ โมเมนตัมยังเป็นในโซนของขาขึ้นนะครับ Stoch RSI นะครับเพิ่งเด้งกลับมาจากจุดต่ำนะครับ ก็เสี่ยงสวิงแรงอยู่เหมือนกันนะครับผม ความน่าจะเป็นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเกิดจากดูจากกราฟของทั้งภาพรวมทั้ง time frame 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงและ 1 ชั่วโมงนะครับ โซนทดสอบนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,395 ถึง 3,410 นะครับอีกครั้งนะครับ <coughs> ต้องรอดูนะครับว่าจะขึ้นไปถึงโซนได้ไหม แต่ความน่าจะเป็นนะครับจากที่คำนวณมานะครับ ก็อยู่ประมาณ 60% เลยนะครับ ว่าอาจจะขึ้นไปทดสอบได้นะครับ ในส่วนของ การแกว่งทดสอบฐานนะครับ ที่ประมาณโซน EMA นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 3,359 ถึง 3,349 นะครับ ก็เป็นโซนนี้นะครับ อาจจะแกว่งอยู่ในโซนนี้ก็ประมาณ 40% นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดหลุดโซนลงไปนะครับ ต่ำลงไปจาก 3,349 ถึง 3,332 นะครับ แบบนี้เสียทรงสำหรับวันนี้นะฮะก็ถ้าหลุดลงไปเสียทรงนะครับ ก็ประมาณ 15-20% นะครับ ยกเว้นถ้าจะมีข่าวแรงนะครับอ๋อก็ต้องติดตามข่าวว่ามันจะกระทบมากน้อยแค่ไหนอย่างที่บอกเมื่อเช้าครับ มีโดนัลด์ทรัมป์ทวิตขึ้นมานะครับ ก็ราคา spike ขึ้นอย่างชัดเจนนะครับผม คราวนี้ในดูในข้อมูลนะครับ ในส่วนของข้อมูลต่างๆ ในส่วนของกรอบและโมเมนตัมไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของแนวรับแนวต้านสำคัญนะครับ แล้วก็ Pivot Zone ของวันนี้กันบ้างนะครับ ซึ่งข้อมูลนะครับถ้าจะเห็นนะครับ ผมมีการทำกรอบมาให้เช่นเคยนะครับ ก็จะได้เห็น ความชัดเจนนะครับของกรอบต่างๆนะครับ ในแนวรับแนวต้านสำคัญนะครับ ผมทำกรอบมาให้ประมาณนี้นะครับ เริ่มจากในส่วนของ Pivot Zone นะครับ ผมเริ่มจากใน Pivot Zone ในส่วนของโซนล่างนะครับ โซนล่าง Pivot Zone เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3,349 ถึง 3,347 นะครับ และก็โซนบนนะครับจะอยู่ที่ประมาณนะครับ 3,367 ถึง 3,359 นะครับผม ก็จะมี 2 โซนนะครับ ก็ จะมีในส่วนของโซนบนนะครับ ก็เกิดหลุดขึ้นไปนะครับ ทดสอบโซนล่างนะครับ ถ้าหลุดลงมานะครับ ไม่ใช่หลุดขึ้นไป โทษทีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นโซนล่างนะครับ ก็คือเป็นโซนที่ย่อลงมา แล้วก็อาจจะเป็นโซนที่รับเด้งขึ้นไปนะครับ ก็มองได้แบบนี้นะครับผม ในส่วนของข้อมูลถัดมานะครับ ในส่วนของแนวต้านนะครับ R1 จะอยู่ที่ประมาณ 3,379 นะครับ ถึง 3,382 นะครับ R2 จะอยู่ที่ประมาณ 3,395 ถึง 3,400 นะครับ และ R3 นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 3,410 ถึง 3,420 กันเลยนะครับผม มาดูในส่วนของแนวรับกันบ้างนะครับ แนวรับวันนี้มี 2 จุดเท่านั้นนะครับ ในส่วนของ 3,332 นะครับถึง 3,320 นะครับผมและแนวรับที่ 2 นะครับ แนวรับสุดท้ายจะอยู่ที่ประมาณ 3,300 นะครับผมโอเค ในส่วนวันนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าก็โฟกัสในส่วนของ Pivot Zone เป็นสำคัญไว้ก่อนนะครับ อยู่ที่ประมาณ 3,349 ถึง 3,367 นะครับผม ใครเน้นในส่วนของเทรนด์นะครับ ก็ต้องดูในส่วนของ Pivot เป็นหลักนะครับผม ก็อย่างที่บอกครับว่ามีโซนอยู่ 2 โซนที่เป็น Pivot นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ คราวนี้มาถึงอีกส่วนหนึ่งครับที่มีความสำคัญในแต่ละวันนะครับที่ผมให้เป็นข้อมูลประจำทุกวันก็คือแผนในการเข้าออกเทรดนะครับ อย่างที่เน้นย้ำกันครับว่าแผนในการเข้าออกเทรดเนี่ยผมให้ข้อมูลเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ชี้ชวนเพื่อการลงทุนใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ผู้ลงทุนนะครับ นักลงทุนนักเทรดต่างๆนะครับ ควรที่จะเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับแผนของตัวท่านนะครับ ไม่ใช่เข้าตามแล้วก็มาบอกว่าเอ้ยมันไม่ตรงหรือว่าข้อมูลที่ให้มัน แนะนำมาแล้วนี่ทำไมไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยครับก็ต้องพิจารณานะครับ ผมให้เป็นข้อมูลเพื่อการศึกษานะครับ ไม่มีใครรู้อนาคตของกราฟได้นะครับ แล้วก็ไม่มีใครรู้ข้อมูลของตลาดได้ชัดเจนขนาดนั้นนะครับ ผมแค่ดูข้อมูลจากกราฟ แล้วก็พลอตลงมาเป็นชุดเซตต่างๆนะครับกลยุทธ์ต่างๆให้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ให้นะครับ เป็นข้อมูลฟรีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องพิจารณาเป็นพิเศษนะครับผมทีนี้ผมวันนี้นะครับมีอยู่ 4 ชุดนะครับ ก็จะมีในส่วนของฝั่งขา buy 3 ชุดเลย แล้วก็ฝั่งขา sell 1 ชุดเท่านั้นนะครับ ผมเริ่มในฝั่งขา sell ก่อนแล้วกันนะครับ ฝั่งขา sell นะครับวันนี้ เป็นเล่น reject โซนบนนะครับ ก็ fade short นะครับ จุดเข้าจะอยู่ที่ประมาณ 3,339 ถึง 3,410 นะครับ SL จะอยู่ที่ประมาณ 3,420 นะครับ TP ที่ 1 อยู่ที่ประมาณ 3,380 นะครับ และ TP ที่ 2 อยู่ที่ประมาณ 3,367 นะครับ และ TP ที่ 3 นะครับ อยู่ที่ประมาณ 3,352 ถึง 3,349 ได้เลยนะครับ โอเค ในส่วนของฝั่งขา sell มีแค่ชุดเดียวนะครับ ฝั่งวันนี้นะครับ ก็ <coughs> ฝั่งขา buy กันต่อเลยนะครับ ฝั่งขา buy นะครับมีอยู่ 3 ชุดนะครับ เริ่มจากชุดแรกนะครับ ในส่วนของ ย่อแล้วเด้งนะครับ ในส่วนของ conservative long นะครับ จุดเข้าจะอยู่ที่ประมาณ 3,359 นะครับ ถึง 3,349 นะครับ SL นะครับ น้อยกว่าอยู่ที่ 3,340 นะครับ TP ที่ 1 อยู่ที่ประมาณ 3,379 นะครับ TP ที่ 2 อยู่ที่ประมาณ 3,395 นะครับ และ TP ที่ 3 จะอยู่ที่ประมาณ 3,410 กันนะครับผม โอเค ในส่วนของ setup ชุดที่ 2 นะครับ ในส่วนของฝั่งขา buy นะครับ เด้งทะลุแล้วเล่นตามน้ำไปเลยนะครับ break out long นะครับ จุด entry นะครับ จุดเข้าจะอยู่ที่ประมาณ 3,405 นะครับ ถึง 3,410 นะครับ SL นะครับจะอยู่ที่ประมาณน้อยกว่า 3,395 นะครับและ TP ที่ 1 อยู่ที่ประมาณ 3,430 นะครับและ TP ที่ 2 อยู่ที่ประมาณ 3,445 นะครับและ TP ที่ 3 จะอยู่ที่ประมาณ 3,470 นะครับถ้าขึ้นไปถึงนะครับอันนี้ก็เป็น setup ที่ขึ้นไปถึงจะเข้านะครับในส่วนของฝั่งขา buy นะครับมีอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นสวิงยาวนะครับเป็น setup ชุดที่3นะครับถ้าตลาดย่อลงไปลึกนะครับก็อาจจะใช้ชุดนี้ในการเข้าได้นะครับจุดเข้าก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,332 นะครับถึง 3,320 นะครับSL นะครับอยู่ที่ประมาณ 3,309 นะครับน้อยกว่านะครับต้องน้อยกว่าด้วยนะครับ TP ที่ 1 จะอยู่ที่ประมาณ 3,380 นะครับ TP ที่ 2 อยู่ที่ประมาณ 3,420 และ TP ที่ 3 อยู่ที่ประมาณ 3,460 กันเลยนะครับโอเคจบในส่วนของข้อมูลในส่วนของฝั่งชุดเข้าเทรดนะครับอย่างที่เน้นย้ำกันนะครับผมใช้ข้อมูลเพื่อการศึกษานะครับอย่าลืมปรับลดความเสี่ยงนะครับแล้วก็ไปปรับแผนให้ตรงกับของท่านนะครับผมไม่ได้มาชี้ชวนเพื่อการลงทุนใดๆทั้งนั้นนะครับผมไม่ได้ผลประโยชน์จากตรงนี้นะครับโอเคในส่วนของ ข้อมูลนะครับจุดเข้าออกครบแล้วต่อมาในส่วนของข่าวที่เป็นปัจจัยสำคัญในรอบวันกันบ้างนะครับ ปัจจัยที่เป็นสำคัญในรอบวันนะครับ จากเมื่อวานนะครับทองมีการปรับฐานเล็กน้อยนะครับทำไฮ2สัปดาห์นะครับแล้วก็ดอลลาร์มีการ rebound นะครับในส่วนของภาพรวมนะครับยังได้แรงหนุนจากความคาดหวังของเฟดลดอัตราดอกเบี้ยนะครับเดือนกันยาที่จะมาถึงนะครับหลังส่งสัญญาณนะครับการผ่อนคลายนะครับจาก พาเวลนะครับนักวิเคราะห์ต่างๆก็มองนะครับว่า แนวรับอยู่ที่ประมาณแถวๆ 3,350 นะครับยังแน่นนะครับแล้วก็ตลาดก็มีโอกาสที่จะ ลดอัตราดอกเบี้ยสูงนะครับซึ่งคาดการณ์จะอยู่ที่ประมาณ 87% กันเลยนะครับ มองว่าปีนี้นะครับน่าจะลดถึง 18 BPF นะครับ BPS นะครับ ต้องรอติดตามนะครับว่าตัวเลขจะลดจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าตลาดคาดการณ์ไปแล้วนะครับแล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับว่าจะลดถึงประมาณ 87% ได้เลยนะครับจากความคาดการณ์ต่างๆนะครับจากที่พาเวลออกมาพูดนะครับคราวนี้ในส่วนของตลาดหุ้นนะครับก็ยังมีในส่วนของอ่อนตัวลงนะครับเล็กน้อยนะครับยิวมีการขึ้นรอข้อมูลเงินเฟ้อนะครับ PCE นะครับสำหรับวันศุกร์นี้นะครับก็จะมีข่าว PCE ออกมานะครับตัวเลขเงินเฟ้อนะครับคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 2.6% นะครับ year on year นะครับทำให้สภาพนะครับเสี่ยง <coughs> ที่จะ on นะครับแล้วก็ off นะครับสลับเร็วนะครับมีผลต่อราคาทองคำและดอลลาร์และยิวแน่นอนนะครับต้องติดตามนะครับเป็นข่าวที่ต้องติดตามนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของภาวะสงครามนะครับภูมิศาสตร์กันบ้างนะครับ ยังหนุน hedge อยู่หรือเปล่านะครับในส่วนของยูเครนและรัสเซียนะครับยูเครนนะครับมีการเพิ่มนะครับการใช้โดรนนะครับโจมตีโรงกลั่นน้ำมันนะครับท่าเทน้ำมันของรัสเซียนะครับกระทบต่อ กำลังนะครับในส่วนของกำลังกลั่นต่างๆนะครับส่วนหนึ่งนะครับราคาพลังงานนะครับค่อนข้างผันผวนนะครับ supply นะครับผันผวนหนักนะครับบวกทางอ้อมนะครับทำให้ทองบวกทางอ้อม คราวนี้ในส่วนของตะวันออกกลางนะครับแล้วก็กาซานะครับก็มีรายงานนะครับว่ามีการโจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลต่างๆนะครับผู้เสียชีวิตนะครับรวมถึงผู้สื่อข่าว ต่างๆด้วยนะครับทำให้เกิดความตึงเครียดนะครับแล้วก็เสี่ยงนะครับที่จะขยายวงกว้างนะครับถ้าเกิดมีการเสี่ยงเรื่องของสงครามนะครับทองก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่นักลงทุนเข้า มาซื้อขายเป็นประจำอยู่แล้วนะครับในฝั่งของทะเลแดงนะครับฮีซูนะครับฮูซีนะครับโทษทีความเสี่ยงนะครับก็จะเป็นเรือของฝั่งพาณิชย์นะครับที่ยังมีนะครับเหตุการณ์อัปเดตก่อนหน้านะครับซึ่งเพิ่มพรีเมียมความเสี่ยงนะครับในระบบของโลจิสติกนะครับ แน่นอนครับก็กระทบกับทองอีกเช่นเคยนะครับต้องรอติดตามนะครับคราวนี้ในส่วนของข่าววันนี้นะครับวันอังคารที่ 26 วันนี้นะครับเวลาไทยประมาณทุ่มครึ่งนะครับก็จะมี US นะครับ Durable Goods Order นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Core Durable Goods นะครับเป็นตัวเลข ว่าจะวูบว่าจะฟื้นนะครับกระทบมุมมองเศรษฐกิจทันทีนะครับแล้วก็ช่วงประมาณ 3 ทุ่มนะครับก็จะมี CB นะครับ Consumer Confidence นะครับผมในเดือนสำหรับเดือนสิงหานะครับความเชื่อมั่นนะครับว่าจะลดลงหรือเปล่านะครับถ้าลดลงนะครับถ้าลดลงก็หนุนราคาทองทางอ้อมนะครับก็ดอลลาร์ยิวก็อาจจะมีกระทบนะครับในส่วนของอ้างอิง ปฏิทินนะครับในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับก็ ผมเอามาปรับในส่วนของเวลาไทยแล้วนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าตัวเลขที่ออกมาจะเป็นยังไงอย่างที่เราทราบกันนะครับช่วงที่มีข่าวนะครับก็ ราคาทองนะครับก็จะมีการสวิงและแกว่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาความเสี่ยงกันดีๆนะครับสำหรับการเข้าไม้นะครับสำหรับปลายสัปดาห์นะครับมีข้อมูลสำคัญอย่างที่บอกนะครับว่าวันศุกร์ที่ 29 นะครับก็จะมีตัวเลข PCE นะครับก็ เป็นเป้าหมายหลักนะครับของเฟดนะครับเพื่อขับดันนะครับตัวเลขตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวขับดันนะครับแล้วก็เป็นตัวเลขสำคัญนะครับสำหรับรอบใหม่สำหรับราคาทองนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขของวันศุกร์ก็น่าสนใจนะครับว่าจะทำให้ทองนะครับขยับไปทางไหนนะครับ ฝั่งกระแสตลาดกันบ้างนะครับฝั่งกระแสตลาดนะครับในส่วนของเจ้าตลาดต่างๆนะครับที่เป็นกองทุนนะครับหรือว่าRMF LTF ต่างๆที่เหมือนประเทศไทยเรานะครับอย่างเช่น กองทุนนะครับ CFTC นะครับคอนนะครับล่าสุดนะครับวันที่ 19 สิงหาที่ผ่านมานะครับก็มีการ Open Interest นะครับทองนะครับประมาณ 438 สัญญานะครับรายงานนะครับว่าอัปเดต เมื่อวันศุกร์แล้วนะครับว่าใช้ทิศทางนะครับ Manage Money นะครับในช่วงปลายสัปดาห์นะครับในส่วนของปริมาณโคเมกนะครับก็สัปดาห์ที่แล้วนะครับในกรอบคึกคักนะครับก็ ตัวอย่างวันที่ 19 ที่ผ่านมาเช่นกันนะครับก็มีประมาณ volume อยู่ที่ประมาณ 111K นะครับในสำหรับข้อมูลจากโคเมกนะครับ ก็มีการสภาพคล่องที่มีการ rebound เกิดขึ้นนะครับในส่วนของ ETF นะครับกองทองใหญ่นะครับ GLD นะครับก็มีการอัปเดตการถือครองนะครับรายวันของผู้จัดการกองทุนนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่า Financial แล้วก็ Trust Data นะครับไหลไปทิศทางเข้าออก สม่ำเสมอนะครับผม กลยุทธ์ตามข่าวนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่า ข้อมูลข่าวอย่างที่บอกนะครับข่าวค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะนั้นช่วงที่มีข่าวนะครับราคาทองนะครับก็มีการแกว่งนะครับต้อง ดูเรื่องของ spread ดูเรื่องของ slippage ด้วยนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีการปรับนะครับแต่ละโบรกเกอร์ไม่เหมือนกันนะครับ โอเคผมว่าข้อมูลน่าจะได้ครบประมาณหนึ่งนะครับในเชิงระบบต่างๆในการลงทุนนะครับ <coughs> frame ใหญ่นะครับวันนี้นะครับก็ยังเป็น sideway up นะครับเล่นตามเทรนก็ รอย่อตามนะครับ Pivot Zone อยู่ที่ประมาณ 3,359 ถึง 3,349 นะครับแบ่งกำไรทำเป็น step ก็ได้นะครับผมในส่วนของ time frame 1 ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดปิดเหนือ 3,410 ได้นะครับก็พร้อม volume momentum นะครับเปลี่ยนโหมดเป็น follow breakout ได้เลยนะครับในส่วนของถ้าเกิดหลุดอยู่ลงไปนะครับ 3,349 นะครับแต่ว่า ยืนต่ำกว่าไม่ได้นะครับให้ระวังหลุดลงไปที่ประมาณ 3,332 ถึง 3,320 กันเลยนะครับ ก็อย่าดันทุรังนะครับถ้าเกิดมันลงไปแล้วนะครับก็ต้องดูเทรนด์กันดีๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืม SL นะครับทุกครั้งนะครับวางความเสี่ยงนะครับคุม reward กันดีๆนะครับอาจจะเป็น1ต่อ 1.5 1ต่อ1ต่อ2นะครับแล้วแต่ความถนัดและความชอบนะครับก็คุมให้อย่างเคร่งครัดนะครับให้เป็นไปตามแผนของตัวเองนะครับ สภาพแวดล้อมที่คุณถนัดเท่านั้นนะครับแล้วก็เลือกท่าที่คุณถนัดในการเข้าเทรดนะครับเพื่อที่จะ ทำการเทรดได้อย่างยั่งยืนนะครับกำไรนะครับให้รางวัลสำหรับคนที่ยอมรับว่าตัวเองผิดพลาดได้เร็วเสมอนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ยอมรับนะครับเราอาจจะขาดทุนเยอะนะครับตัดขาดทุนไว้นะครับชนะระยะยาวดีกว่านะครับผมมองว่าวันนี้ข้อมูลครบแล้วครับก็ฝากไว้สำหรับช่องนี้นะครับถ้าเกิดชอบก็กดไลค์นะครับถ้าเกิดใช่ก็กดแชร์นะครับถ้าเกิดคิดว่าช่องมีประโยชน์ก็กดติดตามไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดคิดว่าไม่มีประโยชน์ก็ไม่ว่ากันนะครับไม่กดติดตามกดผ่านๆไปได้ครับแต่ถ้าเกิดอยากให้กำลังใจนะครับกดคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับหวังว่าจะสนุกในการเทรดและก็พอร์ตฟ้ากันทุกคนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันครับ วันนี้สวัสดีครับ